สวัสดีครับ ผม Ampstudios+ นะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นการแกะกล่องของงานค่าย ซี เอส นะครับ ก็จะเป็น Altar Hakurei นะครับ Altar Hakurei นะครับ ก็ได้มาสักพักแล้วนะครับ นี่ครับผม ก็จะมีชิ้นส่วนผมนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเรามาแกะถาด อ่า อันนี้กันก่อนดีกว่า ผมก็เห็นเพื่อนๆบางคนได้ไปแล้ว รีวิวไปบ้างแล้ว นี่ครับผม ก็จะเป็น die-cast เกือบหมดเลยนะครับ นี่พลาสติกครับ พลาสติกเป็น die-cast หมดเลย ดาบก็เป็น die-cast นะครับ หนักอยู่ครับ ตรงนี้เหรอ นี่ก็เป็น die-cast ด้าม die-cast ถอดมาได้ครึ่งหนึ่งครับผม ส่วนที่นี่ก็คือ ก็จะมีมือ มือนะครับ สนับมือ แล้วก็หัวเข่าหัวเข็มขัด อันนี้ที่ติดหน้าหน้ากากด้านแก้มด้านข้าง ชัดไหม ก็ผม ผมหน้า หน้าให้มาถึงหัวให้มาถึงสองอันนะ ตอนแก่กับตอนหนุ่ม ซึ่งดูไม่ได้เลย มันไม่ค่อยผ่านนะครับ ประกอบไปดูครับ สำหรับ Altar Hakurei นี่ก็จะเป็นแฝด แฝดพี่แฝดน้องกับ เอ่อ เซตนะครับ เซตซึ่งครองราศีกรกฎ เป็นสองพี่น้องนี่ครับ ด้านข้างแก้มนะครับ ก็จะให้ใส่หน้ากาก กับที่ติดด้านข้าง เดี๋ยวใส่ให้ดูครับ แล้วผม เนี่ย ก็ทำเป็นรู รูมาเสียบแบบ โอ้โห แบบ ทำไมต้องเสียบด้วยแล้ว เปลี่ยนมันก็เป็นทรงผม ก็ใส่หน้ากาก ชิ้นก็จะแยกมาเลยครับ คือแล้วหน้ามันก็ตลกไปอ่ะ มันดู มันดูแบบ มันดูแบบกลุ่มกิ่มอะ อารมณ์เจาะไป เนี่ยครับ ก็ผมว่าเตรียมหน้ามาใหม่แล้วครับ ว่าที่ผมจะแก้นะ ผมจะใช้หน้าคามิลของค่าย จี เอ็น เดี๋ยวลองใส่ชมครับ นี่ครับ ดูหล่อเลย เข้าที่เข้าท่ามากกว่า ก็เดี๋ยวผมจะต้องโมคัสตอม ทำไปที่แปะข้างแก้มด้วย เป็นหน้ากาก เดี๋ยววาดหน้าเพ้นหน้าเพ้นตาใหม่ครับ ส่วนหน้าแก่ก็ หายใจเลย นะครับ หน้าแก่ก็เนี่ย ปล่อยผม คือแบบ ลิ้นงูพิษอ่ะ ลิ้นสองแฉกอ่ะ โอ้ตายละ แล้วก็นี่ครับ ก็เกือบดูดีครับ แต่มันแบบไม่ผ่านอ่ะ มันตลกอ่ะ แบบ เป็นกัวบาร่าเลย นะ ตัวหน้าแก่นี่ผมคงไม่ใช้เล่นนะครับ ปล่อยผ่าน เป็น body นะครับ body ก็แข็งแรงประมาณครึ่งนึงครับ อันนี้รู้สึกอ่อนแรงไปหน่อยครับ ตามสไตล์ค่าย ซี เอส ครับ โอ้โห อ๋อ รอยย่น นี่มันรอยย่นผ้าตอนทำไอ้นี่นี่ แองเจิลอ่ะ เฮ้ย ตอนทำแองเจิลเนี่ย มันมีรอยร่องผ้าเลยอ่ะ คุเรมีร่องผ้าเหรอ แล้วก็เป็นสีเนื้อเลย โคตรมั่วเลยครับ ถือโอเคครับ ก็เดี๋ยวผมปอโมหน้าใหม่แล้วก็เดี๋ยวมา ถ่ายชมดีๆกันครับ วิ่งวิ่งรอเด้อรอเด้อ เท่อยู่เด้อ ครับผมก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ก็คือก่อนอื่นก็ ก็จะได้มี เอ่อ มีการโมทำสีใหม่กับดาบ ให้มันดูดีขึ้น ดาบที่เป็นโลหะนะครับ ให้มันดูดีขึ้นไม่ชัดเลย นะครับ แต่งสีทาสีปอกดาบนะครับ ไว้ชิ้นนี้ นะครับ ไม่ค่อยโฟกัสเลยครับ ก็ตัวนี้ก็มันจะมีเรื่องหัวเข็มขัดเนี่ยนะครับ ที่ว่ามีปัญหานะ ตรงไอ้ชิ้นส่วนพลาสติกเนี่ยมันใหญ่ไปครับ นี่ครับ ต้องเอามาตะไบออกครับ ตะไบออกให้มันบาง มันถึงจะใส่ได้ ส่วนอีกชิ้นนี้ผมก็ไว้เอามาทำไมอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นชิ้นพลาสติกนะครับ ชิ้นพลาสติก ก็สุดท้ายคือต้องใส่ข้างหลัง นี่ครับ ใส่ข้างหลัง มีข้างหน้าข้างหลัง ก็เดี๋ยวมาประกอบกันครับอ๋อก่อนอื่นก็ตัวนี้ครับใบหน้า ซึ่งใบหน้าใบหน้าเก่าไม่ได้เรื่องเลย ผมก็เลยใช้ใบหน้าใหม่ อย่างที่บอกก็มาเพ้นท์ใหม่ก็ดูดีขึ้นเยอะครับ ใช้หน้าของ จี เอ็น คาเมล จี เอ็น งานเก่า แล้วพอดีสีผิวได้เลย สีผิวตรงกันเป๊ะเลย ก็เดี๋ยวมาประกอบกันครับ ต้องเจาะรูเหมือนเดิม ครับ เดี๋ยวประกอบไปชมครับ ครับก็ได้แล้วประมาณนี้ก็เดี๋ยวมาติดสนับมือ
ซึ่งอย่างที่บอกตอนนี้ปัญหาเรื่องผลครับแบบต้องเกี่ยวกับไปออกครับแก้ไขมันไม่ได้พอดีโอ้คือไม่ได้ธรรมดานะไปไปโอ้ทำให้ไปต้องก่อนละ มาหลุดแล้วหลุดหลุดหลุดนี่เป็นที่ตรงข้างหลุดแล้วโอ้ย เนี่ยโอ้ย รู้สึกจะยับ
เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหกว่าจะประกอบได้อีเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีตุ่มเนี่ยอีตุ่มด้านหลังเนี่ยหลุดง่ายมากเลยครับ แล้วขยับเนี่ย เดี๋ยวใส่ไปผมนี่ผมก็ให้เกียรติหน่อย ใส่ใบหน้าเก่า ดูแล้วกัน โอ้ยเนาะนี่ครับ ใบหน้าเก่ามันก็แบบ อืม อ้วนไปอ่ะแต่ก็ถือว่าเงางามและยิบระยับเชียวหนักครับ หนักเชียวถือดาบด้วยเท่ไปเลย แล้วเดี๋ยวผมใส่ใบหน้าใหม่ดีกว่า เดี๋ยวชมกันต่อครับ ผมก็นี่ครับใบหน้าใหม่ ก็ดูโอเคกว่าเดิมนิดนิดนึงครับ ดีดีกว่าเดิมเยอะแหละครับ แต่ดาบหนักมากเลย ซึ่งผมก็ได้โมดาบมาไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ ก็เดี๋ยวไว้มาถ่ายเต็มๆให้ชมครับ ใหญ่กว่าเดิมมาก ใหญ่มาก ก็เดี๋ยวไว้มาลองถ่ายให้ชมครับ เดี๋ยวเราชมเต็มๆกันครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันต่อยาวๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Ampstudios+ ด้วยนะครับ เพื่อนๆใครมีอะไรก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับอืม ก็จะเพิ่มเติมนะครับในชิ้นนี้ผมก็จะเฉือนด้านข้างนะครับ เฉือนเพราะว่ามันมาหนามากเลยครับ เฉือนให้บางลงทั้งสองข้างเลย เนี่ยเฉือนแล้วก็ขัด มันก็จะสวยขึ้นมากครับ ของเดิมมันจะหนามากๆครับ